I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon.
สวัสดีครับลูกค้าสามารถสอบถามได้นะครับ
สวัสดีเจ้า พอดีว่าสนใจรถไฟฟ้าเจ้าบ่ฮู้ว่าตีเนี้ยมียี่ห้อไหนแนะนำพ่องเจ้า
ครับตั้งร้านของเขานะครับก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงของบริษัท L&P นะครับซึ่งมีหน้าร้านนะครับบริการหลังการขายช่างที่ชำนาญการและสามารถสั่งอะไรได้ตัวครับ
อืม โอ้วันนี้สนใจอยากจะดูเป็นของ L&P อ้ายมีรุ่นไหนแนะนำพ่องก็เจ้า
ครับ ตอนนี้ตั้งร้านของเขาก็จะมีอยู่ 3 รุ่นนะครับเป็นรุ่น DEV นะครับ G500 II แล้วก็
อืม
D 2020การใช้งานของลูกค้าอยากจะเอาไปใช้แบบไหนครับ
อยากจะซื้อไปให้คนเฒ่าใจแถวบ้านแต่หมู่บ้านเจ้าแนะนำเป็นรุ่นไหนบ่ฮู้
อ๋อ อยากจะแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่าครับ DEV นะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับรถไฟฟ้า DEV ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับระบบเกียร์ automatic นะครับเพียงแค่ลูกค้าเปิดหน้าจอขึ้นมานะครับก็สามารถใช้งานได้เลย
อืม เจ้า
นะครับฟังก์ชันด้านนอกนะครับปรับระดับเบาะได้3ระดับ
อืม
นะครับสามารถปรับเลื่อนได้
เจ้า
ครับ
อ๋อ
พอเราปรับออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นกล้องหลังเอาไว้ใส่ของเวลาไปจ่ายตลาดนะครับตะกร้าด้านหน้าก็มีให้
อ๋อเจ้า ถ้าอย่างอี้นี่เดี๋ยวน้องขอทดลองขับขี่ก่อนได้ก่อนอัน
ได้เลยครับ
ได้นะเจ้าโอเคอันเดี๋ยวลองเหมือนกันนี่เลยนะเจ้า
ครับ
แล้วน้องๆอยากจะได้ต่อเจ้าไอ้
อันนี้สามารถเปิดกุญแจได้เลยครับ
เจ้าตอนนี้เนาะ
ไฟหน้าจอแสดงผลขึ้นนะครับสามารถคีย์ไปได้เลย
เจ้า
นะครับโดยที่ปุ่มด้านขวามือนะครับตัว D ตัว R นะครับก็จะเป็นระบบเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับ1
เจ้า
2 3ก็จะเป็นปรับระดับความเร็ว10 20 30 ครับเร็วสุดอยู่ที่30
อ๋อเจ้า
กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวา
อืม
แตรแล้วก็ปรับไฟสูงไฟต่ำให้
เจ้า
ครับส่วนระบบเบรกนะครับก็จะมีเบรกมือแล้วก็เบรกเท้านะครับให้ลูกค้าเลือกใจได้เลย
อ๋อ เบรกได้ทั้งสองข้างเลยนะเจ้าไอ้
ใช่ครับ
แล้วถ้าอย่างอี้เขาเปิดเสร็จแล้วเรียบร้อยเขากดไปตีตัวดีแล้วเขาก็สามารถเดินหน้าได้เลยแม่นก็ค่ะ
แม่นครับ
โอเคเดี๋ยวน้องจะลองพอก่อน แล้วก็รุ่นที่เหลือแล้วเจ้าอ้ายแตกต่างกับรุ่นนี้อย่างใดนะเจ้า
ครับถัดมานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับชื่อว่ารุ่น G500 II
เจ้า
นะครับลักษณะด้านหน้าก็จะมีความเป็นเหมือนรถเครื่องมากยิ่งขึ้นนะครับแต่หลักๆเลยนะครับระบบการเดินหน้าถอยหลังปรับระดับความเร็วก็จะเป็นเหมือนรุ่นนั่นอยู่นะครับแต่รุ่นนี้ก็จะตัดในเรื่องของเบรกเท้าออกไป
อ๋อเจ้า
นะครับ การปรับเลื่อนเบาะนะครับก็จะอยู่ตรงมือนี่สามารถปรับให้มันง่ายขึ้น
อ๋อรุ่นนี้จะใจง่ายขึ้น
ใช่ครับตะกร้าหน้าก็จะดูกว้างขึ้นนะครับ
เจ้า อันนี้ก็จะแตกต่างกันให้การใช้งานนิดหน่อย
ใช่ครับ
แม่ก็เจ้าแล้วก็อันนี้ละเจ้าไอ้
ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับชื่อว่ารุ่น D 2020นะครับรุ่นนี้นะครับก็จะปรับเลื่อนเบาะอยู่ที่มือเหมือนกันนะครับปรับได้3ที่นั่ง
เจ้า อ๋อ
โครงสร้างโดยรวมก็จะเหมือนรถรุ่น DEV นะครับแต่ก็จะมีขนาดแบตเตอรี่และก็มอเตอร์ที่ใหญ่ขึ้นขับได้ไกลขึ้นและก็ประหยัดแบตมากยิ่งขึ้นครับ
เจ้า แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นรถไฟฟ้าอย่างเอี้ยเจ้าเฮามาต้องเติมน้ำมันแล้วเฮาจะชาร์จรถเนี่ยอย่างใดนะเจ้าชาร์จแบตเตอรี่ชาร์จไฟ
ครับซึ่งรถไฟฟ้านะครับรุ่นนี้นะครับสามารถชาร์จแบตเตอรี่ผ่านไฟบ้านได้เลยอย่างสายชาร์จนะครับมันก็จะมีลักษณะประมาณนี้
เจ้า อ๋ออันนี้เปิ่นแถมเพิ่มไปเลยแม่นก็เจ้า
นะครับ ใช่ครับรูชาร์จของแต่ละรุ่นก็จะบ่เหมือนกันนะครับอย่างรุ่นนี้2020รุ่นนี้นะครับ
เจ้า
ตัวชาร์จนะครับรูชาร์จก็อยู่ตรงฝั่งซ้าย
เจ้า
ครับสามารถชาร์จไฟบ้านปกติได้เลย นะครับซึ่งเขาก็จะมีตัว
อ๋อ
timer ตัวนี้นะครับแถมให้ลูกค้าไป1ตัว
เพิ่มไปตัว เจ้า
นะครับเอาไว้ตั้งเวลาชาร์จเพราะโดยปกติแล้วรถไฟฟ้ารุ่นนี้จะชาร์จเพียง 2-3 ชั่วโมง นะครับถ้าบ่ได้มีเวลามาถอดปลั๊กหรือว่าชาร์จทิ้งไว้ในเวลากลางคืนเนี่ยสามารถใช้ตัวเนี้ยตัดไฟได้เลยครับ
อ๋อเหมือนเป็นการตั้งเวลาแล้วเขาก็จะตัดไฟบอกให้เราเปลืองไฟ
ใช่ครับ
เจ้าอันนี้ดีมากเลยแล้วถ้าสมมุติว่าแบบเฮาชาร์จ2-3 ชั่วโมงเนี่ยมันจะเปลืองไฟมันจะเปลืองสตังค์ก่อนนะเจ้าไอ้กาไฟเขาจะขึ้นเยอะก็
ตัวนี้นะครับเฉลี่ยแล้วนะครับ1ชั่วโมงเท่ากับ1บาทนะครับในการกินไฟ
เจ้า อ๋อถูกมากแล้วถ้าสมมติว่าเขาชาร์จ2-3 ชั่วโมงเต็มละแล้วถ้าเขาขับไปอย่างเงี้ยมันจะสามารถขับไปได้กี่กิโลนะเจ้าไก่สุด
ระยะไกลสุดนะครับ 50-55 กิโลเลยครับ
50-55 กิโลแล้วถ้าสมมติว่าเขาขับไปแล้วเขาบอกฮู้ว่าตอนเนี้ยเขาขับไปกี่กิโลแล้วแล้วไฟมันจะหมดมาได้แล้วเจ้าเปิ้นจะมีการเตือนเขาก็
แม่นครับ อ๋อ มีครับซึ่งตัวนี้นะครับพอเขาเปิดหน้าจอมานะครับมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับปริมาณบอกแบตเตอรี่อยู่ด้านหน้าจอ
เจ้า อ๋อ อ๋อเจ้า
นะครับซึ่งก็จะมีคำแนะนำนะครับ บอกควรจะละไว้ให้ต่ำกว่า 50% นะครับถ้าเกิดว่าลดต่ำกว่า
เจ้า
50% แล้วควรจะชาร์จ
ควรจะชาร์จ
นะครับ หรือเขากำลังขับขี่อยู่บ่มีเวลาแต่จะชาร์จนะครับขอเพียงลูกค้าบ่นำไป
เจ้า
ดับหรือว่าใจจนหมดเลยนะครับตัวเนี้ยมันก็จะทำให้ถนอมแบตเตอรี่ไปได้อยู่ครับ
ก็ยังได้อยู่ถ้าถึงสมมุติว่าแบบใกล้จะหมดละแต่ว่ายังบ่ถึงขีดสุดท้ายเตือก็ยังสามารถขับต่อได้แหมน้อยอยู่
ได้เลยครับ
แล้วก็ก่อยมาชาร์จ
แม่นครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆเวลาเขาไปจอดอย่างเงี้ยเจ้ารุ่นนี้มีอย่างใดของเจ้าไอ้
รถรุ่นนี้นะครับมีระบบ safety หรือระบบความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ทำเบรกมาเป็นระบบเบรกเซ็นเซอร์นะครับ เวลาเฮาในการขับขี่นะครับ บิดไปตัวแล้วก็บีบเบรกไปตัว รถคันนี้จะบ่สามารถไปได้นะครับ เนื่องจากมันจะเป็นระบบเบรกเซ็นเซอร์อย่างที่แจ้งไว้
เจ้า
นะครับ แล้วก็การไปจอดในตีลาดชันนะครับ ก็จะมีระบบล็อกเบรกไว้ให้ นะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะทำให้รถนะครับบ่สามารถไหลได้
เหมือนเราดึงเบรกมือไว้เลย
ใช่ครับ
เจ้า
และอีกอย่างหนึ่งก็คือไปจอดตามหมู่ตลาดนะครับ มันก็จะมีกุญแจรีโมทที่สามารถเปิดระบบสัญญาณการขโมยได้ นะครับ ซึ่งอย่างเช่น
อ๋อ มันก็จะส่งเสียงเตือน
มันก็จะส่งเสียงอย่างนี้
เจ้า
นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ เวลาก่อนที่เขาจะออกต่อทุกครั้ง ต้องสังเกตอยู่ตรงนี้นะครับ
เจ้า
บางเตืออาจจะติดเบรกมือตรงนี้ก็บ่สามารถไปได้นะครับ ควรจะบีบเบรกให้มันคลายเบรกก่อน
อ๋อ
ครับ
แล้วอย่างกันเนี่ยมีสองเบาะสามเบาะเฮาปั๊บนั่งได้สองคนสามคนสามารถรับน้ำหนักได้เยอะสุดแค่ไหนเด้อเจ้าไอ้
ครับ รถรุ่นนี้นะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 300 กิโลเลย
โอ้
นะครับ แล้วแต่รุ่นอีกทีหนึ่ง
แล้วแต่รุ่นแหมกามห้างเฮาไปกาดซื้อของเยอะๆอย่างเงี้ยก็บ่ต้องห่วงเรื่องการบรรทุกเลย
แม่นครับ
แล้วก็ถ้านอกเหนือจากรถรุ่น3-4รุ่นเนี่ยเจ้ามีก็แบบว่าเป็นการน้อยลงมาแหมน้อยแล้วบางเตือเขาไปกาดไปคนเดียวแบบว่าบ่อยากจะปรับเบาะปรับหยังอยากกันน้อยๆเหมือนรถเครื่องอีมีก็เจ้า
มีครับ รุ่นนี้เลยครับ น้องเล็กของเขานะครับ
อ๋อ
เด่นห้ามอเตอร์เขามีจำหน่าย นะครับ SY 500 นะครับรุ่นนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นระบบเดินหน้าถอยหลัง
อ๋อเจ้า
ปรับระดับความเร็ว ไฟเลี้ยวซ้าย
เจ้า
ไฟเลี้ยวขวา มีเสียงแจ้งเตือนนะครับ เหมือนรถรุ่นด้านหลังนี่เลย นะครับ แต่ตัวนี้พิเศษอาจจะเป็นในเรื่องของกล่องเก็บของนะครับ ตะกร้าหน้า ช่องเก็บของใต้เบาะ ช่องเก็บของด้านหลังนี่ก็จะกว้างขึ้น
อ๋อ
และแถมอย่างก็คือเป็นระบบ3ล้อตัวนะครับ
เจ้า
มันก็เน้นในเรื่องของความปลอดภัยได้เป็นอย่างดี
เจ้า
ครับ
ถ้าสมมติว่าน้องซื้อรถตีนี่นะเจ้าน้องจะได้การรับประกันก็ว่าการบริการหลังการขายยังได้พ่องนะเจ้าไอ้
ครับทางด้านเด่นห้ามอเตอร์เฮาส์นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท L&P ซึ่งได้รับมาตรฐานจาก QC นะครับในโรงงานของประเทศไทย นะครับ ดูแลในเรื่องของว่าจะเป็นความแข็งแรงของวัสดุ แผงวงจรนะครับ
เจ้า
แบตเตอรี่ ซึ่งรับประกัน 1 ปี มอเตอร์รับประกัน 2 ปีนะครับ ถ้าเกิดว่าช่างเปิ้นเช็คแล้วตรวจพบว่ามีปัญหาในเรื่องของมอเตอร์ทางร้านจัดการเปลี่ยนให้ฟรีเลยครับ
เจ้า
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากได้รถไฟฟ้าอย่างอี้ไปใจนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือจะเข้ามาดูสินค้าตัวจริงหน้าร้านได้เลยนะครับ ที่เด่นห้ามอเตอร์ทุกสาขา เบอร์โทรศัพท์ 053-718-707 ช่องทางการติดต่อออนไลน์นะครับ เด่นห้ามอเตอร์กรุ๊ปนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามว่าจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งอะไรสามารถทักเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณครับ